ปูมาซะหวานเจี๊ยบขนาดนี้โอกาสสูงแล้วล่ะที่ลูฟี่นั้นจะไปช่วยเหลือโคบี้และก็ต่อสู้กับหนวดดำสักทีในศึกหน้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยก็แน่นอนแหละครับว่าทุกคนนั้นก็คงจะพอรู้ข่าวนะครับจริงๆเรียกว่าข่าวหรือเปล่าเป็นว่าเรื่องราวในวันพีชละกันเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดของโคบี้นะครับที่ถูกหนวดดำนั้นจับตัวไป ซึ่งเดิมทีก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแหละครับว่าโอกาสสูงเลยที่ลูฟี่นั้นจะร่วมมือนะครับกับโคบี้ในการต่อกรกับหนวดดำนะครับเหมือนกับสถานการณ์ในอดีตนะครับของบุคคลในตำนานในเรื่องวันพีชก็คือปู่ของลูฟี่อย่างปู่กราฟนี่แหละที่ร่วมมือกับโรเจอร์ในการจัดการโจรสลัดอย่างร็อกแต่แน่นอนนะครับผลนั้นเนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่การคาดเดาเท่านั้นนะครับเพราะด้วยเนื้อเรื่องนั้นมันมีโอกาสสูงอยู่แล้วล่ะที่จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าดูจากสถานการณ์ในตอนนี้มังงะวันพีชตอนล่าสุดเรียกได้ว่าโอกาสยิ่งเพิ่มสูงขึ้นไปอีกโอ้โหผมบอกเลยแหละครับว่าแทบจะปูมาหวานเจี๊ยบเลยว่าลูฟี่นั้นนะครับเตรียมไปช่วยเหลือโคบี้แน่นอนนะครับและสถานการณ์นั้นอาจจะซ้ำรอยนะครับกับสงครามก็อดวัลเล่ก็เป็นไปได้วันนี้ก็เลยจะมาพูดว่าทำไมกันนะครับในเรื่องล่าสุดเนี่ยถึงเป็นการเชื่อมโยงสุดๆเลยว่าลูฟี่นั้นจะไปช่วยเหลือโคบี้จนเกิดการร่วมมือกันในการต่อสู้กับหนวดดำแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook Fanpage หรือในแอป Bilibili ของผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ต้องมาพูดก่อนว่าทำไมนะครับถึงสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยถูกปูมาหวานเจี๊ยบว่าโคบี้นั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากลูฟี่ก็จากสถานการณ์วันพีชในตอนล่าสุดที่เราจะได้เห็นเลยแหละครับว่าเฮลเมโปนะครับเฮลเมโปทุกคนพอจำกันได้เนาะก็คือเป็นเพื่อนสนิทของโคบี้ในปัจจุบันนี้นะครับก็คือเป็นคนที่ได้รับการฝึกฝนมาร่วมกับโคบี้ในการฝึกฝนนะครับกับปูกราฟจึงทำให้สองคนนี้สนิทสนมกันมากเลยเมื่อโคบี้นะครับถูกคนอย่างหนวดดำจับตัวไปคือบางคนเลยเนี่ยอาจจะกลัวหนวดดำใช่ไหมซึ่งถามว่าเฮลเมโปกลัวไหมก็กลัวนั่นแหละแต่เขานั้นก็รักเพื่อนรักของตนเองอย่างโคบี้มากๆเลยนะครับจึงพยายามอ้อนวอนนะครับหน่วยซอสคนอื่นเนี่ยให้ไปบุกเถอะเกาะของหนวดดำนะครับอย่างเกาะฮาจิโนสุเพื่อทำการช่วยเหลือนะครับโคบี้ออกมานะครับแต่ถามว่าหน่วยซอสนั้นก็คือไม่ได้รักโคบี้หรอไม่ต้องการช่วยเหลือโคบี้หรือเปล่าจริงๆผมว่าหน่วยซอสนั้นเนี่ยถ้าจะให้ไปช่วยโคบี้จริงๆก็สามารถไปได้แต่เนื่องด้วยว่านะครับหน่วยซอสในตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรารู้นะก็คือ เอ็กซ์ เดรก นั้นเป็นผู้นำของหน่วยการที่หน่วยนี้จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องได้รับการเห็นชอบหรือนะครับก็ต้องมีรายงานต่อหัวหน้าหน่วยอย่าง เอ็กซ์ เดรก เสียก่อนนะครับจึงทำให้นะครับถามว่าหน่วยซอสเนี่ยจะสามารถไปช่วยเหลือโคบี้ได้หรือไม่ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ได้นะถ้า เอ็กซ์ เดรก นั้นไม่อนุมัตินะครับก็คือฟีลแบบว่าก็ต้องขอหัวหน้าก่อนอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าหนวดดำไม่ธรรมดานะหน่วยซอสนั้นต่อให้ยกไปทั้งหน่วยนะครับผมบอกเลยแหละครับว่ายับแม่ยับแน่นอนไม่น่าจะสามารถต่อกรกับแก๊งของหนวดดำได้เผลอๆไปนะครับถูกจับเป็นทาสเพิ่มเติมไปอีกแต่นี่ผมบอกไปแหละครับว่าสถานการณ์ล่าสุดนั้นที่ถูกปูมาหวานเจี๊ยบกับการที่ลูฟี่นั้นอยู่ใกล้ๆนะครับกับตำแหน่งของหน่วยซอสนะครับซึ่งแน่นอนเฮลเมโปนั้นเนี่ยก็มีการพูดเกริ่นไว้แหละครับว่า ถ้าหน่วยซอสเนี่ยไม่ไปช่วยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็ไปยืมเซราฟิมสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่นะครับที่พวกเราเห็นแล้วล่ะว่าเป็นน้องๆเจ็ดเทพโจรสลัดที่ดรเวก้าพังสร้างขึ้นมาให้ไปช่วยเหลือโคบี้หน่อยสิซึ่งแน่นอนนะครับว่าเฮลเมโปนั้นนะครับก็คงจะแหกภารกิจนะครับก็คือแบบว่าไม่ได้ฟังหน่วยสักเท่าไหร่คืออย่างน้อยๆนะครับไปขอเซราฟิมมาเพื่อช่วยเหลือโคบี้เนี่ยก็คงจะเป็นทางเดียวที่เขานั้นจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนรักนะครับอย่างโคบี้ได้นะครับและหากไปนะครับที่เกาะใหม่อย่างเกาะเอ็กเฮดนั้นก็คงจะได้เห็นลูฟี่ที่นั่นแน่นอนนะครับและเฮลเมโปนั้นก็รู้จักลูฟี่อยู่แล้วก็คงจะอ้อนวอนลูฟี่นะครับขอให้ลูฟี่นั้นไปช่วยเหลือโคบี้นะครับที่เกาะของหนวดดำซึ่งคนอย่างลูฟี่นั้นหากเพื่อนเดือดร้อนขนาดนี้นะครับและต้องต่อกรกับหนวดดำนะครับก็คือศัตรูคนสำคัญละกันเพราะลูฟี่ก็รู้แหละครับว่าหนวดดำเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เอสนั้นถูกจับตัวไปนะครับและหนวดดำก็เป็นสี่จักรพรรดิซึ่งลูฟี่นั้นก็พร้อมจะท้าตีท้าไฟกับสี่จักรพรรดิอยู่แล้วนะครับศัตรูผู้แย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมันก็เป็นอะไรที่มันลงตัวแล้วก็เหมาะเปงเลยนะครับที่ลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้กับหนวดดำแน่ๆนะครับซึ่งถามว่าจะเป็นภาคนี้หรือเปล่าก็จริงๆก็ภาคสุดท้ายแล้วนะถามว่าเป็นเกาะนี้หรือเปล่าแล้วกันนะครับแน่นอนก็คงจะไม่ใช่เกาะนี้แต่ก็คงจะเป็นการปูเนื้อเรื่องนะครับสู่เกาะต่อไปเพื่อช่วยเหลือโคบี้เพราะว่ามันก็ปูมาสว่างขนาดนี้อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าในเมื่อใกล้ๆกันขนาดนี้มันก็คงได้รับการช่วยเหลือแล้วล่ะสำหรับโคบี้พอใจโคบี้นั้นแหกมาเองเนี่ยผมว่าก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับจะแหกนะครับฐานของหนวดดำออกมาและหนีออกมาได้คงเป็นอะไรที่มันยากสุดๆเลยและเผลอๆนั้นลูฟี่นะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือนะครับจากหน่วยซอสด้วยนะครับซึ่งหน่วยซอสนั้นก็จะเชื่อฟังในตัวของ X Drake ใช่ไหมซึ่ง X Drake นั้นก็เคยเห็นลูฟี่มาแล้วแหละครับว่าลูฟี่เป็นคนหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าทำอะไรก็ทำสำเร็จจริงๆจากการที่ลูฟี่นั้นก็คือร่วมมือกับลอกับคิดใช่ไหมและจัดการบิ๊กมัมกับไคโดไปได้ซึ่งถ้าหากนับจริงๆแล้วนะ X Drake ก็คงจะเห็นแหละครับว่าหากร่วมมือกับลูฟี่และจัดการหนวดดำได้ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับทางด้านทหารเรือมากๆเลยคืออย่างน้อยหนวดดำเนี่ยน่าจะอันตรายนะครับมากกว่าลูฟี่และทางด้านของ X Drake นั้นก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของลูฟี่ด้วยนะว่าลูฟี่นั้นคงไม่หักหลังตนเองนะครับเพราะอย่างที่ผมพูดไปก็เคยเห็นลูฟี่มาก่อนหน้านี้แล้วในฐานะที่ร่วมกันเป็นพันธมิตรและนะครับก็เป็นการช่วยเหลือโคบี้ด้วยนะครับก็คือหนึ่งในหน่วยของตนเองผมว่ายังไงก็แล้วแต่หาก X Drake นั้นนะครับมาที่นี่จริงๆหมายถึงว่ามาเห็นนะครับว่าเฮลเมโปต้องการให้ช่วยเหลือร่วมกับลูฟี่อะไรแบบนี้ X Drake คงไม่ปฏิเสธนะครับคนในกลุ่มตอนแรกก็คงจะงงเลยครับว่าเฮ้ยจะไปร่วมมือกับสี่จักรพรรดิอย่างไอ้เจ้าลูฟี่หมวกฟางได้อย่างไรแต่ท้ายที่สุดแล้วในเมื่อหัวหน้าสั่งนะครับก็ต้องไปใช่ไหมก็เป็นการต่อสู้ในศึกต่อไปคิดดูแล้วกันว่าหากศึกต่อไปนั้นนะครับแบบว่าสมมตินะอาจจะเป็นหน่วยซอสแล้วก็หน่วย จี สิบสี่ ก็ได้นะร่วมมือกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแล้วก็มีจิวเวลรี่บอนนี่อีกนะครับและจะได้อาวุธหรืออะไรต่างๆของดรเวก้าพังมาในการต่อสู้กับหนวดดำคงเป็นอะไรที่มันสนุกนะครับก็คือเป็น feel แบบว่ากลุ่มของลูฟี่นั้นอาจจะดูด้อยกว่าหนวดดำก็จริงแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ยังพอมีหวังในการต่อสู้และก็คงจะเป็นภาพจดจำที่เป็นการร่วมมือกันนะครับของฝั่งโจรสลัดทหารเรือเพื่อจัดการในโจรสลัดที่ชั่วร้ายอย่างกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเพราะจากสถานการณ์ในตอนนี้จุดจบของวันพีชนั้นอาจจะไม่ใช่แบบว่าจุดจบที่เราเคยคิดก่อนหน้านี้นะครับว่าสมมุตินะลูฟี่ไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชไปได้ และได้เป็นราชาโจรสลัดและได้กลายเป็นจุดจบของเรื่องวันพีชเพราะอย่างล่าสุดอาจารย์โอดาก็มีเกริ่นๆแล้วครับว่าลูฟี่มีอีกความฝันหนึ่งนะครับที่จะเป็นฝันที่สานต่อหากได้เป็นราชาโจรสลัดเท่ากับว่านะครับมันคงจะมีภารกิจที่มันใหญ่ไปกว่าการต่อสู้กับหนวดดำซึ่งถ้าให้เดาในตอนนี้เนี่ยอาจารย์โอดาก็เริ่มมีการปูนะครับถึงความเทพไม่กิ่งขิงนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกแล้วอย่างท่านอิมอย่างนี้หรือแม้กระทั่งนะครับความโหดร้ายนะครับของเผ่ามังกรฟ้านะครับซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวเราคงพูดจัดเต็มต่อในคลิปต่อๆไปเพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากๆเป็นอันว่านะครับก่อนหน้าที่จะไปเจอฝั่งรัฐบาลโลกอาจจะได้เจอกับหนวดดำก่อนและถามว่า timing ไหนเหมาะสมที่สุดก็คงจะเป็น timing ที่ได้ช่วยเหลือนะครับทางด้านของโคบี้นี่แหละแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าสมมติชนะหนวดดำไปแล้วหนวดดำจะตายเหมือนไคโดกับบิ๊กมัมหรือเปล่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่หนวดดำรอดก็ได้และจะเป็นการต่อสู้ในศึกสุดท้ายจริงๆอีกทีนึงอันนี้ก็ต้องไปรอดูในการตัดสินแต่อย่างที่ผมพูดไปคลิปนี้หลักๆจะพูดถึงนะครับถึงการปูที่หวานเจี๊ยบว่าลูฟี่นั้นจะไปช่วยเหลือโคบี้นะครับจากสถานการณ์ที่เลวร้ายที่ถูกหนวดดำจับอยู่ในตอนนี้และเกิดเหตุการณ์คล้ายๆก็อดวัลเล่ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยมันก็เป็นคลิปข้อมูลล่าสุดและการที่มีการอัปเดตจากการที่เราคาดเดาก่อนหน้านี้และเพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยครับคิดว่าจะไปต่อสู้กับหนวดดำเลยหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยให้โคบี้แห้งตายอยู่อย่างนั้นก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์จะถึงนี้เนี่ยก็คือวันพีชจะงดไปนะครับจึงทำให้ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ที่ผมจะจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวละครหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับวันพีชเพราะว่าก็ไม่ได้มีนะครับตัวของมังงะวันพีชนั้นมาคั่นนะครับก็เฝ้ารอในการรับชมได้เลยอย่าลืมในการกด Subscribe สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วอยากดูอะไรก็ request มานะไปแล้วขอขอบพระคุณครับ